ฮัลโหลค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ ชื่อนี้ชื่อร้านอะไรวะ
ไม่รู้
แป๊บนึงนะ ตอนนี้
โยชิโนยะ
ตอนนี้อยู่ที่ร้านโยชิโนยะค่ะ แบบนี้ เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นนะคะ
เฮ
ก็
เป็นร้านค้าที่
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวแป๊บนึง
ไม่มีความอร่อยเลย
เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์เพื่อนๆเราที่กินกันนะคะ เดี๋ยวให้ดูหน้าตาข้าวของดีอาจจะเละนิดนึงเพราะว่ากินไปแล้ว แบบนี้ อันนี้เป็นเซตนะคะ อ่ะสัมภาษณ์เขาฟังก่อน แบบเบาๆเขาฟังเหรอ
แย่ค่ะ กินแล้วต้องกินอ่ะ สั่งแล้วต้องกินค่ะ
<laughs> อันนี้เดี๋ยวเจอตัวแรงเดี๋ยวอ่ะตัวแรงว่าไงคะ
อร่อยไหมคะ
ใจเยี่ยมมากเลย
บางทีเราก็พูดดังไว้นะคะ โอเคไปแล้วทุกคนคะ ไม่แนะนำนะคะ ไม่แนะนำค่ะ บ๊ายบาย เซ็นทรัลลาดพร้าวชั้นใต้ดินใช่ปะเซ็นทรัลลาดพร้าว
อย่ามานะ อย่ามา
เซ็นทรัลลาดพร้าวชั้นใต้ดินค่ะ
ให้เดินผ่านดูพอ ไม่ต้องเข้ามา เดินพอ
ออกตัวแรงมากอ่ะ ไปแล้วค่ะ